SEA V League ในประเภทชายนะครับได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับโดยนัดแรกของทีมไทยครับเราลงสนามพบกับอินโดนีเซียซึ่งเป็นแชมป์เก่าเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งสองสนามเลยนะครับปรากฏว่าทีมไทยนะครับสามารถเอาชนะอินโดนีเซียด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ เซตเลยนะครับแล้วก็วันนี้ครับไทยลงสนามเป็นนัดที่สองครับพบกับเวียดนามครับ ไทยเราก็ยังคง โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับเอาชนะเวียดนามด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ เช่นกันครับเรียกได้ว่าได้ หก คะแนนเต็มและก็ยังไม่เสียเซตเลยนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งครับในวันนี้ครับเวียดนามขอโทษครับฟิลิปปินส์ครับลงสนามพบกับอินโดนีเซียครับเป็นอินโดนีเซียครับที่สามารถเอาชนะฟิลิปปินส์ไปด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง เซตครับทำให้ ไทยเรามี หก คะแนนนะครับอินโดนีเซียมี สาม คะแนนแล้วก็ฟิลิปปินส์มี สาม คะแนนครับแต่หนึ่งว่านะครับจากตารางคะแนนตรงนี้นะครับหนึ่งมองว่าฟิลิปปินส์น่าจะอยู่อันดับสองนะครับเนื่องจากฟิลิปปินส์เนี่ยเมื่อวานได้มาแล้ว สาม เซตนะครับแล้ววันนี้ได้อีกเซตหนึ่งเท่ากับฟิลิปปินส์ได้มา สี่ เซตเสียไป สี่ เซตเช่นกันนะครับอัตราส่วนอยู่ที่หนึ่งนะครับในขณะที่อินโดนีเซียเนี่ยเขาได้แค่ สาม เซตเท่านั้นนะครับแล้วก็เสียไปสี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราส่วนของอินโดนีเซียเนี่ยน่าจะอยู่ต่ำกว่าฟิลิปปินส์นะ ในขณะที่เวียดนามครับได้มาเพียงแค่หนึ่งเซตแล้วก็เสียไปหกเซตครับทีนี้แหละครับทุกคนความสนุกมันอยู่ที่วันพรุ่งนี้แหละครับ อันดับหนึ่งไม่ต้องสนใจครับไทยนะครับยังไงก็แชมป์แน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีหกคะแนนแล้วก็ได้มาหกเซตถ้าพรุ่งนี้นะครับเราลงสนามพบกับฟิลิปปินส์เนาะคู่สุดท้ายเลยนะครับพบกับเจ้าภาพ ถึงแม้ว่าไทยเราจะแพ้ฟิลิปปินส์นะครับ สามศูนย์ เลยนะให้ฟิลิปปินส์ชนะ สามศูนย์ เลยเราก็ยังได้หกเสียสามอัตราส่วนคือสองยังสูงกว่าทุกทีมนะครับยังสูงกว่าทุกทีมเพราะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยถ้าชนะไทยเรา สามศูนย์ ก็จริงนะครับแต่คะแนนอัตราส่วนจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ยังตามไทยเราไม่ทันนะครับ ในขณะที่เวียดนามนะฮะถ้าเวียดนามอยากขึ้นโพเดียมนะเวียดนามต้องชนะอินโดนีเซียก่อนเลยนะครับวันพรุ่งนี้ชนะ สามศูนย์ หรือ สามหนึ่ง ก็ได้แต่ถ้าเกิด สามสอง ไม่ทันนะถ้าชนะ สามศูนย์ นะครับคะแนนจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหก คะแนนอัตราส่วนนะถ้าชนะ สามสอง คะแนนอัตราอ่าถ้าชนะ สามหนึ่ง คะแนนอัตราส่วนจะอยู่อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ด นะครับและความสนุกมันอยู่ตรงนี้ครับถ้าเวียดนามชนะอินโดนีเซีย สามหนึ่ง สมมุตินะเวียดนามชนะอินโดนีเซีย สามหนึ่ง ไทยนะครับเอาชนะฟิลิปปินส์ สามศูนย์ อ่าถ้าไทยชนะฟิลิปปินส์ สามศูนย์ ด้วยนะ นะครับคะแนนของสามประเทศจะเท่ากันเลยนะครับทุกคนได้เสียเท่ากันเลยคือทั้งฟิลิปปินส์ อินโดนีเซียแล้วก็เวียดนามทีนี้ต้องไปดูคะแนนได้เสียในแต่ละเซตอีกนะครับว่าว่าใครสูงกว่าก็จะคว้าเหรียญเงินไป นะครับ คือมันสนุกตรงนี้เลยจริงๆนะครับต้องมาดูกันถ้าอินโดแต่ถ้าเกิดอินโดนีเซียเอาชนะเวียดนามเนี่ยนะครับอินโดนีเซียเนี่ยก็ต้องไปลุ้นอีกนะ นะครับว่าฟิลิปปินส์กับไทยจะเป็นยังไงนะครับถ้าอินโดอ่าอินโดชนะเวียดนามเนี่ยเวียดนามได้ที่สี่แน่นอนนะครับจะชนะเท่าไหร่ก็ตาม สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง เวียดนามคือที่สี่แน่นอน นะครับแต่อินโดจะได้ที่สองหรือที่สามก็ต้องไปลุ้นคู่ไทยอีกนะครับว่า ฟิลิปปินส์กับไทยเนี่ยผลออกมาจะเป็นยังไงนี่คือความสนุกของวันพรุ่งนี้นะครับทุกคนครับแต่ว่าไทยเราลอยลำแล้วนะครับพรุ่งนี้จะแพ้ สามศูนย์ ก็ได้ นะครับยังได้ที่สองอ่ายังได้ที่หนึ่งอยู่ดีนะครับเพราะว่าคะแนนอัตราส่วนอยู่อ่าสองคะแนนนะครับคะแนนอัตราส่วนนะ นะครับทุกคนโอเคแล้วทุกคนพรุ่งนี้คิดว่าเป็นยังไงครับระหว่างคู่อินโดนีเซียกับเวียดนามทุกคนมองมองว่ายังไง คือเอาจริงๆนะครับดูจากฟอร์มการเล่นที่เล่นกับไทยเรานะฮะ ถ้าเวียดนาม เล่นดีๆก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับแต่อย่างที่บอกครับต้องชนะนะครับ สามศูนย์ กับ สามหนึ่ง เท่านั้นนะ สามสอง ไม่ทันนะครับพอชนะเสร็จแล้วก็ต้องไปลุ้นคู่ไทยนะครับไปลุ้นไปลุ้นสกอร์คู่ไทยอีกนะครับ เอ่อส่วน ฟิลิปปินส์นะครับถ้าจะให้ชัวร์พรุ่งนี้นะครับต้องชนะไทยเหมือนกันนะครับ ต้องชนะไทยไว้ก่อนเหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องอ่าชนะ สามศูนย์ หรือ สามหนึ่ง นะครับถ้า สามสอง คือทุกอย่างมันสนุกไปหมดอะพรุ่งนี้นะ <laughs> อ่าอันดับสอง สาม สี่มันสนุกไปหมดเลยทุกคนนะครับพรุ่งนี้ก็ต้องไปดูกันนะฮะว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ ส่วนส่วนในทีมของทีมไทยเรานะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นนะครับในสนามนี้ในปีนี้ของทีมไทยเนี่ยดูดีกว่า เอ วี ซี ที่ผ่านมานะครับ ถึงแม้ว่าบอลสูตรอาจจะไม่ได้หลากหลายมากนักแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้เลยว่าคือทีมไทยเรา ไม่ปล่อยลูก ตกพื้นง่ายๆนะ เหนียวขึ้นนะครับเหนียวขึ้นนะครับแล้วก็ละเอียดขึ้นนะครับ ดูดีเลยแหละนะครับดูดีเลยนะครับทีมไทยเราในครั้งนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทีมไทยเราต่อไปนะครับในการลงสนามนัดสุดท้ายของสนามแรกนะครับในวันพรุ่งนี้พบกับฟิลิปปินส์ครับก็หวังว่าทีมไทยเราจะสามารถเอาชนะทั้งสามเกมในสนามแรกได้เลยนะครับยังไงพรุ่งนี้อย่าลืมดูและให้กำลังใจทีมนักกีฬาไทยด้วยนะครับเวลาประมาณห้าโมงเย็นครับทุกคน